กราบเรียนประธานวุฒิสภา และสมาชิกวุฒิสภาที่เคารพทุกท่าน กับผมพลเอกสิงห์ศึกสิงห์ไพร รองประธานวุฒิสภาคนที่หนึ่ง ในฐานะประธานคณะกรรมาธิการติดตามเสนอแนะ และเร่งรัดการปฏิรูปประเทศและการจัดทำและดำเนินการตามยุทธศาสตร์ชาติวุฒิสภา ขอรายงานความคืบหน้าในการดำเนินการตามแผนงานปฏิรูปประเทศตามวงรอบการรายงาน รายงานความคืบหน้าการดำเนินงานตามแผนการปฏิรูปประเทศตามมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบ ของรัฐธรรมนูญ เดือนกรกฎาคมถึงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อย หกสิบสาม ต่อที่ประชุมวุฒิสภาดังนี้ ตามที่คณะกรรมาธิการติดตามเสนอแนะและเร่งรัดการปฏิรูปประเทศ ได้ร่วมกับคณะกรรมาธิการสามัญประจำวุฒิสภาทุกคณะ ดำเนินการร่วมกันติดตามเสนอแนะและเร่งรัดการปฏิรูปประเทศ ในทุกวงรอบ ของการรายงานอย่างต่อเนื่อง ครั้งนี้ เป็นการรับรายงานครั้งที่เจ็ด โดยใช้กลไกของวุฒิสภาดำเนินการติดตามเสนอแนะและเร่งรัด จากเอกสารรายงานของสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ และการติดตาม ฐานข้อมูลรายงานจากระบบติดตามและประเมินผลแห่งชาติ อี เมนส์ และแล้วนำไปสู่การวิเคราะห์ สังเคราะห์ ความเป็นไปได้และความน่าเชื่อถือข้อมูลใน มิติต่างๆอย่างรอบด้าน ตามแบบสรุปรายงานของคณะกรรมาธิการติดตามเสนอแนะและเร่งรัดการปฏิรูปประเทศ ตลอดทั้งการเชิญหน่วยงานมาสัมภาษณ์ เพื่อให้ข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมนั้น พบว่า ผลการติดตามเสนอแนะและเร่งรัดการปฏิรูปประเทศตามแผน ยุทธศาสตร์ชาติตามมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบ ของรัฐธรรมนูญในห้วงเดือนกรกฎาคม ถึงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นั้นมีดังนี้ หนึ่ง การติดตามการปฏิรูป ในด้านกิจกรรมหรือโครงการตามแผนการปฏิรูปประเทศ สิบสอง ด้าน มีประเด็นการติดตามจำนวน หนึ่งร้อยสิบหนึ่ง ประเด็น และคัดเลือกติดตามกิจกรรมโครงการที่เป็นองค์ประกอบการบรรลุเป้าหมายทั้งหมด สองร้อยเจ็ดสิบสาม กิจกรรมหรือโครงการ พบว่า ดำเนินการแล้วเสร็จจำนวน สามสิบห้า กิจกรรมหรือโครงการ มีความคืบหน้าตามแผนจำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด กิจกรรมหรือโครงการ และมีความล่าช้ากว่าที่กำหนดในแผนจำนวน หกสิบเอ็ด กิจกรรมหรือโครงการ โดยแผนการปฏิรูปประเทศที่ดำเนินการล่าช้ามากที่สุดคือ แผนการปฏิรูปประเทศด้านกฎหมาย รองลงมาคือแผนการปฏิรูปด้านการเมือง สอง การติดตามความก้าวหน้าการพัฒนาปรับปรุงกฎหมายจำนวน เก้าสิบ ฉบับ พบว่า มีกฎหมายที่ประกาศในราชกิจจานุเบกษาและมีผลบังคับใช้แล้วจำนวน ยี่สิบเอ็ด ฉบับ อยู่ในขั้นระหว่างดำเนินการ คาดว่าจะแล้วเสร็จจำนวน ห้าสิบเก้า ฉบับ และมีผลดำเนินการล่าช้าจำนวน สิบ ฉบับ นอกจากนี้ ในจำนวนกฎหมาย เก้าสิบ ฉบับ มีหน่วยงานรายงานผลการติดตาม กฎหมายปฏิรูปประเทศมากกว่าหนึ่งด้าน อาทิ พระราชบัญญัติการบริหารราชงานและการให้บริการภาครัฐผ่านระบบดิจิทัล พอศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง พระราชบัญญัติอำนวยความสะดวกในการพิจารณาอนุญาตของทางราชการ พอศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งสะท้อนถึงความสำคัญของกฎหมายดังกล่าว ส่วนประเด็นล่าช้า เป็นส่วนดำเนินการสำคัญมีข้อเสนอแนะ และเร่งรัดภาพรวมดังนี้ หนึ่ง ความล่าช้าแผนงานปฏิรูปประเทศด้านการเมือง และแผนปฏิรูปด้านกฎหมายมีความล่าช้ามากกว่าร้อยละห้าสิบ เนื่องจาก ไม่ได้รับงบประมาณสนับสนุน เห็นควรให้สำนักงานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ สำนักงบประมาณ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง พิจารณาดำเนินการสนับสนุนงบประมาณกรณีไม่มีงบประมาณสนับสนุน เห็นควรมีการทบทวนโครงการหรือกิจกรรมดังกล่าว สอง เร่งรัดผลักดันกิจกรรมหรือโครงการที่มีผลการดำเนินงานคืบหน้าตามแผนงาน จำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด กิจกรรม หรือโครงการ คิดเป็นร้อยละ หกสิบห้า ของโครงการทั้งหมด โดยเสนอแนะให้สำนักงาน ขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศ ยุทธศาสตร์ชาติ และ เพื่อความปรองดอง หรือหน่วยงานผู้รับผิดชอบหลักหรือหน่วย ระดับหน่วยปฏิบัติในภูมิภาค กำกับและติดตามผลการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง รวมทั้งผลักดันและขับเคลื่อนแผนการปฏิรูปประเทศและยุทธศาสตร์ชาติ เพื่อให้เกิดผลอย่างเป็นรูปธรรม โดยใช้กลไกของระบบติดตามและประเมินผลแห่งชาติ Immense เพื่อให้การติดตามตรวจสอบและประเมินผลการดำเนินงานอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น สาม เร่งรัดกฎหมายที่ปรากฏอยู่ในแผนปฏิรูปประเทศ ทั้ง สามสิบเอ็ด ฉบับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนเป็นกฎหมายที่เกี่ยวกับการแผนการปฏิรูปประเทศที่มากกว่าหนึ่งด้านโดยเร่งด่วน และเห็นควรเสนอผลักดันกฎหมายที่เสนอเพิ่มเติมโดยวุฒิสภา ซึ่งไม่ได้กำหนดไว้ในแผน ปรับปรุงปฏิรูปประเทศจำนวน ยี่สิบเอ็ด ฉบับ ดังจะเห็นได้ว่าการสังเคราะห์ งานจากเอกสารการรายงาน และฐานข้อมูลระบบติดตามและประเมินผลแห่งชาติ ยังไม่ครอบคลุมประเด็น และเรื่องที่สะท้อนผลสัมฤทธิ์การปฏิรูปประเทศที่เป็นรูปธรรม ดังนั้น ในวงรอบการดำเนินการครั้งต่อไป คณะกรรมการติดตามเสนอแนะและเร่งรัดการปฏิรูปประเทศและการจัดทำดำเนินการตามยุทธศาสตร์ชาติวุฒิสภา ได้มีการจัดทำแผนการลงพื้นที่ ทั่วภูมิภาคเพิ่มขึ้น ในรูปแบบการสร้างความร่วมมือระหว่าง สภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติสำนักงานปยป และหน่วยงานกระทรวงทบวงกรมจังหวัด และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่รับผิดชอบแผนปฏิรูปประเทศ อย่างเป็นองค์รวม ในนามวุฒิสภา จึงขอขอบคุณนายกรัฐมนตรีท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา หลายครั้ง ที่ท่านมีความมุ่งมั่นตั้งใจในการปฏิรูปประเทศให้บังเกิดเป็นผลรูปธรรม โดยมีมติ คณะรัฐมนตรี เป็นจำนวนหลายครั้งในเรื่องของการปฏิรูปประเทศ ยกตัวอย่างเช่น ในเดือนธันวาคม มีมติคณะรัฐมนตรีเกี่ยวกับเรื่องการปฏิรูปประเทศ ถึงสามครั้ง คือมติคณะรัฐมนตรีวันที่แปดธันวาคมเป็นเรื่องของการปฏิรูปประเทศ ในฉบับปรับปรุง แผนการปฏิรูปประเทศจากสิบสองด้านเป็นสิบสามด้าน มติคณะรัฐมนตรีวันที่ สิบห้า ธันวาคม เป็นเรื่องของการที่ใครจะต้องรับผิดชอบ ในแผนเป็นรูปใด ใครเป็นควบคุมทางนโยบาย ใครเป็นผู้ดำเนินการตามการปฏิบัติ และสุดท้ายมติล่าสุดในเรื่องการปฏิรูปประเทศก็คือ มติวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จะเห็นได้ว่าท่านนายกรัฐมนตรีสนใจ และมติคณะรัฐมนตรีนั้นหมายถึงรัฐมนตรีทุกกระทรวง ได้รับทราบจึงมีมติร่วมกัน ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า ต่อไปนี้ คณะรัฐมนตรี โดยการนำของรัฐมนตรีทุกกระทรวง ซึ่งหลายกระทรวงท่านรัฐมนตรีทำได้ดียิ่ง และคิดว่ากิจกรรมที่มีการเปลี่ยนแปลงต่อประชาชนอย่างมีนัยสำคัญ หกสิบสอง กิจกรรมนะครับ หรือเรียกว่า Big Lock คงจะบรรลุผลสำฤทธิ์ให้จับต้องได้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และขอชื่นชมสภาพัฒนาการเศรษฐกิจแห่งชาติ และสำนักงานปยป.ที่ได้รับข้อเสนออันเป็นประโยชน์ทั้งหมดจากวุฒิสภา ไปพัฒนาปรับปรุงการดำเนินงานนำไปสู่การกำหนดกิจกรรมปฏิรูปประเทศ ที่จะส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงต่อประชาชนอย่างมีนัยสำคัญ ที่สามารถติดตามให้บรรลุเป้าหมาย และการพัฒนาเปลี่ยนแปลงตามรัฐธรรมนูญที่กำหนดคือประเทศชาติมีความสงบเรียบร้อย มีความสามัคคีปองดอง มีการพัฒนาอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มีความสมดุลระหว่างการพัฒนาด้านวัตถุกับการพัฒนาด้านจิตใจ ตลอดจนสังคมมีความสงบสุขเป็นธรรม และมีโอกาสอันทัดเทียมกันเพื่อขจัดความเหลื่อมล้ำ มีคุณภาพชีวิตที่ดีของพี่น้องประชาชน และมีประโยชน์ต่อการพัฒนาประเทศชาติ ในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขในท้ายที่สุด ขอขอบคุณครับ